เข้าไร่ไปตกปลากันค่ะทุกคน นี่เป็นครั้งที่ 2 ของการตกปลาของผักขมเอง บอกเลยว่านี่เป็นการตกปลาที่สนุกมากค่ะ ตกปลาไม่ยอมกลับบ้านเลย วันนี้ไปไร่ทั้งทีก็จะพกขนมไปกินที่ไร่ด้วย เก็บเอาไว้ในเบาะรถแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปด้วย เตรียมตัวเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ออกตัวกันค่ะทุกคน ตัดภาพอีกทีไปตอนถึงไร่เลยละกัน ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายๆนะคะ เรากับหลานๆเนี่ยก็จะไปตกปลากัน เสื้อกันดงกันแดด พัดลมจิ๋วคือพร้อมมากค่ะวันนี้ นี่ทุกคน เราได้ปลาแล้ว ตกปลาเก่งขึ้นแล้วนะ หลังตกปลาเสร็จเริ่มหิวแล้วค่ะ เลยไปหาอะไรกิน โชคดีนะที่เราพกขนมจากที่บ้านมาด้วย อันนี้จะเป็นขนมสตรอเบอรี่ฟรีซดราย เราได้มาแบบ 2 แถม 1 ค่ะทุกคน ในราคา 199 บาท คือคุ้มมากนะคะทุกคน ใดๆคือสตรอเบอรี่เขาลูกใหญ่มาก
เบียร์อยากกินแล้วอ่ะ อยากกินเนี่ย
ตกปลาไปแล้วก็หยิบขนมออกมากินเพลินๆค่ะ บอกเลยว่าอร่อยแล้วก็กินเพลินมาก สตรอเบอรี่ว่าอร่อยแล้ว ลองมะม่วงแล้วอร่อยกว่าอีกค่ะทุกคน มะม่วงเนี่ยจะมีความเปรี้ยวๆอมหวานแบบอร่อย
มะม่วงอร่อยมาก
อ้าว เบียร์มาให้ก็เรากินอะ